สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องอยากเจออีกครั้ง เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้ายืนตัวสั่นท่ามกลางม่านหมอกสีขาวบนยอดเขา ไม่รู้หรอกว่าที่นี่คือที่ไหน ตลอดทางที่ไม่ต้องเดินเองกลับรู้สึกเหนื่อยยิ่งกว่า ข้าผะอืดผะอมจวนเจียนจะอ้วก ศีรษะก็วิงเวียนยืนตัวตรงไม่ได้ ทรมานอยู่สักพักอาการทั้งหมดก็เริ่มทุเลา แต่ลมหนาวๆก็ยังพัดมาไม่หยุด ชุดนอนบาง และเท้าที่มีเพียงถุงเท้าต้านลมหนาวบนยอดเขาไม่ได้ ข้ายืนตัวสั่นปากซีด ท่านทวดยืนอยู่ไม่ไกลเอ่ยถามอย่างข้องใจ เจ้ามีพลังเยลตีไปทำไมหากไม่ใช้มัน หือ อ้อ นั่นสิ ข้ามีพลังวิเศษอยู่นี่นัก ข้าหัวเราะแห่ๆออกมาก่อนจะลูบศีรษะแก้เยิน พยายามหลบสายตาของท่านทวด ที่กำลังมองมาด้วยความสมเพชเวทนา แก้มของข้าร้อนผ่าไปหมด แค่ ข้าแค่เคยชินกับการไม่มีพลังวิเศษ ข้ารีบใช้พลังเยตี้จัดการสภาพอันน่าเวทนา ของตนเองอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็พยายามทำหน้าหนาไม่รู้สึกรู้สาอันใด คนเราน่าควรมองไปข้างหน้า ไม่ให้ความผิดพลาดครั้งอดีตมาฉุดรั้งเอาไว้หรอก ท่านทวดไม่พูดอะไร ตวัดคันเบ็ดอันโปรดในมือเล่น เออ นี่ข้าถูกลักพาตัวมาตั้งแต่เช้าไก่ยังไม่ทันโห เพื่อให้มายืนดูท่านเล่นคันเบ็ดหรือ ข้าขยับปากพยายามจะพูดแต่ก็ขี้ลาดเกินไป จึงทำได้เพียงพงาบปากเป็นปลาเกยตื้น ตอนนี้เจ้าอยู่ในขั้นใดแล้ว ท่านทวดตวัดคันเบ็ดเก็บไว้ด้านหลังอย่าง เรียบร้อยก่อนจะหันมาไถ่ถาม ตอนนี้เหลนอยู่ในขั้นหกช่วงปลายแล้วขอรับ อืม ข้าจะสอนเฉพาะเกี่ยวกับพลังเยตี้ ส่วนเรือ อองพื้นฐานอื่นๆ นั้นให้เจ้าไปเรียนรู้ที่สำนักยุทธจันหลบ ขอรับ สำนักยุทธจันหลบ ข้าเอียงศีรษะสงสัย ก่อนจะได้เอ่ยถามออกมาไปท่านทวดผู้ไม่ใส่ใจคนรอบ ข้างก็หันไปตวัดคันเบ็ดเล่นอีกครั้ง ข้ามองบรรพบุรุษที่อายุน่าจะป่าไปรวมร้อยแล้ว เล่นเหมือนเด็กสามขวบ มองอยู่ไม่นานก็ต้องเบือนหน้าไปทางอื่น หากมองนานกว่านี้ข้ารู้สึกรับไม่ได้เล็กน้อย เอาเถิด ข้ากลับไปถามกับเสี่ยวจีเองก็แล้วกัน ตอนนี้เองที่ข้าได้มีโอกาสมองไปรอบตัว บนยอดเขายามเช้าตรู่ที่มีแสงตะวันทอลงมาที่ขอบฟ้า ยอดเขาทั้งสิบตกอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์กลายเป็นสีทองอำไพ ชั้นหมอกก็เหมือนทะเลปุยนุ่นสีทอง ช่างเป็นภาพทิวทัศน์ที่งดงามจริงๆ ข้าเสพความงามของธรรมชาติจนอิ่มเอมแล้ว หันมามองเด็กน้อย ไม่สิ ท่านทวดที่หยุดเล่นคันเน็ตแล้ว เอาจริงๆท่านทวดอยากจะไปตกปลามากกว่ามาสอนแน่ๆ ข้ารู้สึกได้อย่างรุนแรง สีหน้าเรียบเฉยนั้นมีแววไม่สบอารมณ์แฝงไว้บางเบา ข้าเริ่มหนาวหนาวร้อนร้อนแล้วและตอนนี้ หากทำอะไรไม่ได้ดังใจจะถูกซ้อมระบายอารมณ์หรือไม่ ท่านทวด วันนี้จะสอนอะไรอย่างนั้นหรือขอรับ ข้าฝืนยิ้มกว้างแล้วเอ่ย ถามด้วยความกระตือรือร้นเป็นพิเศษ อืม นั่นสินะ ฟู่ ข้าแอบถัก อนหายใจโล่งงอก ถ้าเช่นนั้นเจ้าลองใช้เยตี้ให้ข้าดูหน่อย ท่านทวดตวัดคันเบ็ดเก็บไว้ด้านหลังอีกครั้ง จากนั้นก็กล่าวด้วยท่าทางจริงจัง ขอรับ เออ แล้วให้ทำอะไรดีล่ะขอรับ คิดเองสิ ท่านทวดบอก สีหน้าแข็งที่ยิ่งกว่าเดิม เออ ขอรับ ได้ขอรับ ข้ารีบรับปาก เหงื่อไหลตามขมับทั้งที่อากาศเย็นขนาดนี้ สายตาของท่านทวดช่างอันตรายนัก ข้าไม่พูดอันใดอีก รีบสร้างอาณาเขตเยตี้ออกมา มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมกว้างขนาดสองฝ่ามือ แล้วปล่อยมันลอยขึ้นไปข้างบน พอ แต่ยังไม่ทันได้ออกคำสั่งอะไรท่านทวดก็โบกมือขัด ข้าหันไปมองพลางเลิกคิ้วสงสัย บอกข้อเสียของพลังเยตี้มา ข้อเสีย ใช่ ที่เจ้าคิดได้ ข้าลูบคางก้มหน้าครุ่นคิดก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาตอบ มันช้า ใช่ อาณาเขตเยตี้ของเจ้ามันช้าเกินไป หากเจอคู่ต่อสู้ที่มองเห็นอาณาเขต และมีความเร็วยิ่งกว่าคงไม่ทันได้ลงมือ ทำอะไรก็ถูกฆ่าตายเสียก่อน แล้วจะทำอย่างไรให้มันเร็วขึ้นหรือขอรับ จากที่ท่านทวดกล่าว แสดงว่าอาณาเขตเยลตี้นั้นสามารถเคลื่อนย้ายได้เร็วกว่านี้ แต่อาณาเขตเยลตี้ของข้ากลับอึดอัดยิ่งนัก จำเป็นต้องสร้างออกมาแล้ววางดักเอาไว้ โชคดีที่ผ่านมานั้นไม่มีศัตรูคนนัก นอเห็นอาณาเขตเยตี้ แต่อนาคตข้างหน้านั้นไม่แน่อาจได้เผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มองเห็นอาณาเขตเยตี้ และสามารถหลบหลีกมันได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าคงทำอันใดอีกฝ่ายไม่ได้เลย ดูนี่ ท่านทวดยกมือขึ้นมาระดับอก แสงสว่างวูบขึ้นมาบนฝ่ามือกลายเป็น ลูกบาศก์ขนาดเล็กจิ๋วหมุนรอบตัวมันเองโดยมีมุมเป็นแกนกลาง จากนั้นท่านทวดก็กำมือเข้าหากันบีบอาณาเขตในมือให้หายไป ก่อนจะคลายฝ่ามือออกมา กลางฝ่ามือขาวผ่องมีอาณาเขตเยตี้ สีทองทรงกลมหมุนรอบตัวมันอย่างเชื่องช้า ท่านทวดสร้างอาณาเขตเยตี้เป็นรูปทรง แตกต่างกันออกมามากมาย ข้าเคยเห็นอาณาเขตเยตี้ทรงกลมมาก่อน แล้วแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะสามารถสร้างได้ หลายแบบเช่นนี้ ดวงตาของข้าเปล่งประกายสุขใส ในอกมันเต้นตุบตับ ตื่นเต้นมากทีเดียว ไม่เพียงแต่สร้างเป็นรูปทรงต่างๆได้ ท่านทวดยังปั้นให้อาณาเขต กลายเป็นรูปสัตว์ได้ด้วย ข้าอ้าปากด้วยความที่งอ มองอาณาเขตเยลตี้ผีเสื้อสีทองฝูงหนึ่งโบยบินอยู่กลางอากาศ มันทั้งสวยและดูเหมือนผีเสื้อจริงๆ อาณาเขตเยเวตี้สามารถสร้างเป็นรูปแบบต่างๆได้ไม่จำกัด มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้จะดัดแปลงนำมาใช้อย่างไร พลังเยตี้เป็นพลังที่ยืดหยุ่นมาก สมแล้วที่ถูกยกย่องให้ เป็นความสามารถที่ทรงพลังอันดับหนึ่ง ท่านทวดเงียบไปแล้วดึงคันเบ็ดออกมาจากด้านหลัง คันเบ็ดไม้ไผ่ที่เรียบเนียนมันวาวราวกับหยก ปลายสายเบ็ดนั้นแขวนหยกขาวรูปเสี้ยวจันทร์เอาไว้ เป็นคันเบ็ดที่สวยงามอย่างมาก ข้าตั้งตาดูอย่างจดจ่อลุ้นมากว่า ท่านทวดจะแสดงอะไรให้ดูคันเบ็ดไม้ไผ่ ถูกตวัดออกไปอย่างไม่ใส่ใจนัก สายเอ็นบางๆลอยไปปะทะเข้ากับต้นไม้ ด้านข้างข้ามองตามพลางสงสัย ตาแทบถลนออกจากเบ้า คลื่น โครม ต้นไม้ถูกสายเอ็นตัดขาดเป็นสองท่อน ง่ายดายราวกับตัดเต้าหู้ ข้าได้แต่ยืนตะลึงพูดไม่ออก สายเอ็นตกปลาตัดต้นไม้ได้เชียวหรือ มันคมขนาดไหนกัน ในหัวของข้าเต็มไปด้วยคำถามมากมายผุดขึ้นมา ท่านทวดดึงสายเบ็ดกลับมาอย่างสบายๆ ข้ามองคันเบ็ดอันนั้นเขม็งก่อนจะเลิกคิ้ว เมื่อสังเกตเห็นอาณาเขตสีทอง เคลือบอยู่บนเส้นเอ็นตกปลาเส้นนั้น อาณาเขตเยตี้ ใช่แล้ว เมื่อครู่ข้าเคลือบอาณาเขตเยตี้ที่สายเบ็ดแล้วใส่คำสั่งไปสองอย่าง แข็งดังเหล็ก และคมเหมือนดาบทำให้คันเบ็ดนี้ตัดต้นไม้ได้ เพียงเท่านี้คันเบ็ดตกปลาก็กลายเป็นอาวุธได้แล้ว ข้ามองคันเบ็ดในมือของท่านทวดอย่างอัศจรรย์ ก่อนจะสะดุ้งตัวโหยง เมื่อสายเอ็นที่ตัดต้นไม้ ราวกับตัดวุ้นตวัดฟาดมาที่ข้า ไม่ทันได้ตั้งตัวและไม่มีเวลาได้หลบ ข้ากรีดร้องออกมาอย่างหวาดกลัว เบิกตามองสายเบ็ดแต่ตัวข้าแผ่วเบามิได้ฟาดตัดขาดเป็นสองท่อนทำให้ข้าโล่งอก กลัวแทบตาย ลอย ยังไม่ทันได้ถอนหายใจเสร็จ ตัวของข้าก็ถูกดึงขึ้นมาลอยอยู่กลางอากาศ ข้าได้แต่งุนงงและสับสน เกิดอะไรขึ้น และเมื่อสงบใจลงได้ก็สังเกตเห็นบนตัว ของข้ามีอาณาเขตเยตี้สีทองห่อหุ้มอยู่ นี่มัน อย่าบอกนะว่า สูงขึ้นอีก ท่านทวด ข้ากรีดร้องเสียงแหลม เมื่ออยู่ๆก็ลอยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้า ท้องไส้มันเสียวูบไปหมด ตัวของข้าล่องลอยอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆ อากาศข้างบนน้อยกว่าทำเอาหายใจลำบากมาก ลงมา ก่อนที่จะขาดอากาศหายใจตัวของข้าก็ดิ่งลงพื้นอย่างรวดเร็ว ข้ากรีดร้องดังลั่นภูเขาจนพวกนก บินแตกฮือหนีไปอย่างตื่นตระหนก ก่อนที่จะดิ่งลงกระแทกพื้นตัวข้าก็พลันหยุดลง ขนานกับพื้นแบบพอดิบพอดี ไม่นานนักข้าก็เบิกตากว้างเมื่อได้ยินคำสั่ง แสนสั้นจากปากบรรพบุรุษที่เคารพ ขึ้นไป ข้าถูกดึงขึ้นลงยิ่งกว่าโลชิงช้าอยู่นานจนหมดสภาพ หูอื้อตาลาย ทำได้เพียงอาเจียนลมออกมา ท่านทวดปลดอาณาเขตเยลตี้บนตัวข้าออกไป ข้าก็ร่วงลงไปนอนคลุกหน้าบนพื้นดินที่คิดถัก อึงสุดๆท่ามกลางเสียงวิงวิงในหัวน้ำเสียงเรียบ นิ่งของใครบางคนดังแทรกขึ้นมา สนุกหรือไม่ สนุก สนุกขอรับ สนุกเสียจนอยากให้ท่านทวดได้ลองเองบ้าง ข้าได้แค่กัดฟันข่มใจ ร่ำให้เงียบๆในใจ พอพักจากอาการวิงเวียนข้าก็มายกคิดเรื่องเมื่อครู่อย่างจริงจัง แค่เอ็นเบ็ดมาแต่ตัวอาณาเขตเยตี้ก็คลุมตัวข้าไปแล้ว มันรวดเร็วมากไม่ทันได้ตั้งตัวเสียด้วยซ้ำ เมื่อครู่ท่านทวดทำได้อย่างไร ง่ายมาก คันเบ็ดนี้เป็นตัวนำอาณาเขตเยตี้ ตัวนำอาณาเขตเยตี้ อืม หากให้อาณาเขตเยตี้เคลื่อนที่เองมันจะช้าเช่นของเจ้า แต่หากใช้ตัวกลางเป็นสื่อนำพาอาณาเขตเยตี้ ไปมันจะรวดเร็วและแม่นยำกว่ามาก ทั้งยังประหยัดปริมาณปราณที่ใช้สร้างอาณาเขตเยตี้อีกด้วย ข้าพยักหน้าพลางคิดตาม เมื่อใช้ตัวนำก็จะแก้ปัญหาความช้าของอาณาเขตเยตี้ได้ หนำซ้ำยังแก้ปัญหาการใช้ปราณจำนวนมาก ในการสร้างอาณาเขตเยตี้อีกด้วย ป่าก้อนหินก้อนเดียวได้นกตั้งสองตัวแน่ เบ็ดคันนี้เป็นเสมือนอาวุธและตัวนำอาณาเขตเยตี้ของข้า ต่อไปเจ้าก็ต้องตัดสินใจเลือกตัวนำอาณาเขตเช่นกัน แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเจ้าต้องฝึกสร้างอาณาเขตหลากหลายรูปแบบให้ได้เสียก่อน เหลนเข้าใจแล้ว ขอบพระคุณท่านทวดที่สั่งสอน ข้าลุกขึ้นมาจากพื้น โค้งตัวคำนับ เอ่ยตอบรับไปอย่างกระตือรือร้น ท่านทวดพยักหน้ารับแล้วกล่าวต่อ ที่นี่คือยอดเขาจันดัก ที่ฝึกวิชาส่วนตัวของประมุขตระกูลเยเว่ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ต่อไปมันก็จะเป็นของเจ้า จงฝึกฝนอยู่ที่นี่จนถึงยามเฉิน แล้วข้าจะพาเจ้ากลับไป ทำธุระส่วนตัวและเมื่อถึงยามชื่อ ให้เจ้าไปยังสำนักยุทธจันหลก เอาละ เจ้าฝึกต่อได้แล้ว ขอรับ เมื่อท่านทวดหายลับไปข้าก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกสร้างอาณาเขตเยลตี้ คราแรก นึกว่าจะง่ายแต่กลับกัน มันสร้างได้ยากมาก ข้าพยายามจนเหงื่อท่วมตัวก็ยังทำไม่ได้ แค่ทรงกลมยังไม่ได้ใกล้เคียงเลย บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเป็นทรงประหลาดอะไรก็ไม่รู้ ข้าสลายอาณาเขตเยลตีในมือไปแล้วถอนหายใจ ไม่มีอะไรได้มาง่ายดายจริงๆ ข้าปลุกใจฮึดพยายามฝึกอีกครั้ง ยิ่งขยันฝึกข้าก็จะได้กลับไปแคว้นฉิงเร็วยิ่งขึ้น ผลที่ได้ข้าฝึกจนพลังปราณจวนเจียนจะหมด หน้าซีด มือสั่น แม้สภาพจะดูไม่ได้แต่การฝึกนับว่า พัฒนาก้าวหน้านิดหน่อยแล้ว ข้านั่งพักได้ไม่อีกอึดใจท่านทวด ก็ปรากฏตัวพร้อมกับปลาตัวใหญ่ สีหน้าอันเฉยเมยของท่านทวดมีรัศมีชื่นมื่น โอบล้อมอยู่ หายไปตกปลามานี่เอง นอกจากอ่านหนังสือแล้ว ยังชอบตกปลาด้วยสินะ กลับกันเถิด ข้าลุกขึ้นทันที ก่อนจะชะงักไปเมื่อคิดได้ว่าจะกลับยังไง ข้าเลื่อนสายตาไป มองคันเบ็ดที่เหน็บอยู่ด้านหลังของท่านทวดแล้วส่ายหน้า ประสบการณ์การเดินทางแบบนั้นขอแค่ครั้งเดียวเถอะ แต่พอนึกถึงปราณของตัวเองที่ใช้ไปจนเกือบหมดแล้วก็พลันสลด บัดชบ ยายไม่ฉุกคิดก่อน สรุปข้าต้องถูกห้อยกลับไปอีกครั้งอย่างนั้นหรือ ข้าเหลือบมองท่านทวดอย่างหวาดระแวง หากบอกไปว่าจะกลับเองก็ดันไม่รู้ทางกลับซะนี่ แถมลมปราณยังหมด ไม่มีทางเลือกนอกจากถูกห้อยกลับแบบเดิมสินะ ขณะที่ข้าทำใจเรื่องถูกแขวนท่านทวด ก็ขยับมือโยนพรมผืนหนึ่งออกไป พรมแผ่นนั้นลอยตัวอยู่กลางอากาศ มันคลี่ออกมาเต็มผืนใหญ่ ท่านทวดกระโดดขึ้นไปนั่งแล้วมองมาที่ข้า ใช้สายตาเป็นคำสั่งไร้เสียง ข้ารีบปีนขึ้นไป แอบลูบไล้พรมไปมาแล้วอุทานในใจ มันนุ่มมาก เป็นพรมขนแกะแน่ๆ จากนั้นพรมผืนนี้ก็พาพวกเราเหาะออกไปอย่างมั่นคง น่าแปลกที่ไม่มีกระแสลมตีเข้ามาเลย เส้นผมข้าแทบไม่กระดิกสักเส้น ข้าพินิจอย่างละเอียด มีอาณาเขตเยตี้สีทองของท่านทวดเคลือบบนตัวพรม ด้านบนเป็นรูปโดมป้องกันไม่ให้ลมเข้ามา ท่านทวดเอนตัวนอนลงแล้วควักหนังสือออกมาอ่าน ดูท่าทางแสนสบายยอกสบายใจนั้นข้าก็พูดไม่ออก เป็นคนที่ใช้พลังวิเศษสนองความต้องการ ของตัวเองได้คุ้มค่าดีจริงๆ ข้าควรจะจดจำแล้วนำไปใช้บ้าง ใช้เวลาไม่นานท่านทวดก็พาข้ามาส่งถึงหน้าประตูห้อง จากนั้น นอก็บินลับไปในทันที ข้าเองก็รีบจัดการธุระยามเช้า โดยมีเสี่ยวจีตระเตรียมทุกอย่างไว้รอแล้ว ระหว่างที่กำลังกินมื้อเช้าอยู่นั้น ข้าก็ได้ถามเกี่ยวกับสำนักยุทธจันหลก สำนักยุทธจันหลกเป็นสถานศึกษา ของตระกูลเยเว่น่าขอรับ มีวิชาความรู้ทั้งบุญและบู แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคน ข้าเองก็ร่ำเรียนที่นี่เช่นเดียวกัน เสี่ยวจียิ้มแฉ่งขณะที่ตอบก็แสดงที่ทีภูมิใจออกมา ข้าอดประหลาดใจมิได้ ตระกูลเยเว่ค่อนข้างเปิดกว้างทีเดียว แม้กระทั่งคนรับใช้ยังได้เล่าเรียน สมกับเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลพยัคฆ์ แล้วข้าต้องเริ่มจากอะไรก่อน อืม นายน้อยลองไปพบอาจารย์ไปดูก่อนสิขอรับ ท่านอาจแนะนำนายน้อยได้ อาจารย์ไปหรือ ใช่ขอรับ อาจารย์ไปเป็นรองหัวหน้าสำนักยุทธจันทร์หลบ และเป็นหัวหน้าผู้คุ้มกันด้วย ดูท่าอาจารย์ไปคนนี้จะเป็นคนมีฝีมือไม่ใช่น้อย ทำเอาเจ้าไก่น้อยตัวนี้ออกอาการปลื้มอย่างชัดเจน ข้ายิ้มรับแล้วพยักหน้ารับรู้ จากนั้นก็รีบกินข้าวตรงหน้า เติมพลังงานให้เต็มที่เสียก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้ต้องพบเจออะไรบ้าง มือขวาจับตะเกียบ มือซ้ายกำหินซับจันทรา เติมพลังลมปราณให้เต็มก่อนจะไปสำนักยุทธจันทร์หลบ เวลาผ่านไปรวดเร็ว อีกแค่สอง งอเคอก็ถึงยามซื่อแล้ว ข้าสำรวจตัวเองอย่างรอบคอบ ทรงผม เสื้อผ้า สิ่งของจำเป็นต่างๆ หากเผลอทำตัวไม่เรียบร้อยคงขายขี้หน้าแย่ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยข้าก็ก้าวเดินออกไปข้างนอก เสี่ยวจียืนรออยู่ก่อนแล้ว เด็กน้อยส่งยิ้มกว้างขวางมาให้เช่นเคย แล้วสำนักยุทธจันทร์หลบอยู่ที่ไหนเล่า นายน้อยไม่ต้องเป็นกังวล อีกประเดี๋ยวก็รู้เองขอรับ เสี่ยวจี้หัวเราะสดใสจนตาหยี จากนั้นก็เอ่ยอย่างมีเลสไนข้ากระพริบสงสัย ไม่นานเจ้าไก่น้อยก็ชี้ขึ้นไป บนท้องฟ้าสีครามพร้อมกับส่งเสียงร้องบอก นั่นอย่างไรเล่า นายน้อย มองขึ้นไปสิขอรับ ข้าเงยหน้ามองตามที่คนรับใช้ตัวน้อยบอก จากนั้นดวงตาของข้าก็ขยายกว้าง บนท้องฟ้าที่เสี่ยวจีชี้ไปนั้นมีผู้คน มาจากทุกทิศทุกทางกำลังเหาะเหินมุ่งหน้า ไปยังยอดเขาแห่งหนึ่ง มาต้องบอกก็รู้ว่ายอดเขาแห่งนั้นคือยอดเขาจันทร์หลบที่ตั้งสำนักยุทธจันทร์หลบ พวกเขาคือศิษย์สำนักยุทธจันทร์หลบขอรับ ที่ข้ารู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องยอดเขาจันทร์หลบ แต่เป็นเพราะคนเหล่านั้นทุกคนล้วนหาได้น่ะสิ แถมส่วนใหญ่ใช้วิชาขี่กระบี่ ช่างดูราวกับเป็นเซียนในตำนาน สมแล้วที่เป็นตระกูลเยเว่ข้าสูดลมหายใจปลาบปลื้มจนคุมาสีหน้า ไม่อยู่หากข้าเรียนรู้วิชานี้บ้าง ก็จะขี่กระบี่แบบนั้นได้เหมือนกันสินะ อยากจะเรียนแล้ว ไฟกระตือรือร้นของข้าปะทุขึ้นมาทันที นายน้อย พวกเราก็ไปกันเถิดขอรับ เสี่ยวจี้เอ่ยแล้วคว้ากระบี่ที่เหน็บอยู่ ข้างเอวโยนมันขึ้นไป เด็กหนุ่มกระโดดม้วนตัวขึ้นไปเหยียบบนกระบี่ที่ขยายใหญ่ แล้วยืนอย่างมั่นคง ข้าผงะตกใจ เอามือทาบอก ไม่คิดเลยว่าเสี่ยวจีเองก็ใช้วิชานี้ได้เช่นกัน จะดูเบาคนรับใช้ตระกูลเยเว่มิได้เลยสินะ ข้ารีบปรับสีหน้ากลับมาเป็นปกติแล้วถามเสี่ยวจี เสี่ยวจีเจ้าอยู่ขั้นใดแล้วหรือ ขั้นหกช่วงปลายแล้วขอรับ เท่ากับข้าเลย อ่ะ ยายเจ็บแปลกๆที่หน้ากันนะ นายน้อยเช่นข้าต้องขยันกว่านี้เสียแล้ว จะแพ้ให้กับเด็กรับใช้ของตนเองได้อย่างไร เสี่ยวจีเอียงหน้ามองมาอย่างไม่เข้าใจ ก่อนจะเอ่ยเร่งข้าพร้อมยื่นมือมาให้ข้าโบกมือปฏิเสธ ตอนนี้ศักดิ์ศรีนายน้อยของข้ามันสั่นคลอนไปหมดแล้ว คืนให้อีกฝ่ายไปส่งศักดิ์ศรีของข้าคงแตกสลายเป็นแน่ ข้าสร้างอาณาเขตเยตี้คลุมร่างก่อน จะมอบคำสั่งแล้วตัวของข้าก็ค่อยๆ ลอยขึ้นอย่างนุ่มนวล เสี่ยวจีมองมาอย่างตื่น ตะลึงปนชื่นชม พลังเยตี้ เอาละ เรารีบไปกันเถิด ไปสายตั้งแต่วันแรกคงไม่ดีนัก ข้ายิ้มแล้วกล่าวออกมาไปด้วยท่าทีนุ่มนวลสง่างาม เสี่ยวจีพยักหน้ารับแล้ว ขับเคลื่อนกระบี่บินนำออกไป ข้าตามไปติดๆ ระหว่างทางก็มีศิษย์ในสำนักคนอื่นๆมองมา สายตาของเขานั้นอยากรู้อยากเห็นปนประหลาดใจ ข้าพยายามจดจำเส้นทางและตำแหน่งยอดเขาต่างๆ อยู่จึงมิได้สนใจสายตาพวกเขา อยู่ๆสายตาที่มองข้าเป็นตาเดียวนั้น ก็ถูกย้ายไหล ไปที่อื่นอย่างรวดเร็ว พวกเขาส่งเสียงตื่นเต้นออกมาเสียงดัง ข้าอดมองตามไปอยากรู้อยากเห็นไม่ได้ทันใด นั้นข้าก็เห็นปีกขนาดใหญ่ยักย้ายสีขาวกระพือบินผ่านไป นกกระเรียนขาวตัวใหญ่ยักย้าย บนหลังนกกระเรียนตัวนั้นมีชายหนุ่มหล่อเหลา ผู้หนึ่งนั่งอ้าปากหาวเสียกว้าง ดวงตาของเขาปรือต่ำราวง่วงงุนยังไม่ตื่นดี พริบตาเดียวนกกระเรียนตัวนั้น ก็บินไปไกลเสียแล้ว เร็วมาก โอ้โห วันนี้คงเป็นวันดีกระมัง ท่านเยเว่เฟยเข้าสำนักด้วย จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ